คุณเคยได้ยินว่าการเดินเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด ว่าถ้าคุณเคลื่อนไหวอยู่เสมอคุณจะยังคงแข็งแรง และพึ่งพาตัวเองได้ แต่ถ้านั่นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดล่ะ ถ้าการพึ่งพาเพียงแค่การเดินกำลังทำให้คุณอ่อนแอลงจริงๆ ล่ะ คนส่วนใหญ่ไม่ตระหนักว่าหลังอายุ หกสิบห้า ปีการสูญเสียกล้ามเนื้อเร่งตัวขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้สูงอายุบางคนสูญเสียความแข็งแรงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหลายคนไม่ทันสังเกตว่ามันกำลังเกิดขึ้น พวกเขาเดินทุกวันโดยคิดว่าทำเพียงพอแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งการลุกจากเก้าอี้รู้สึกยากขึ้น การขึ้นบันไดรู้สึกเป็นไปไม่ได้ การทรงตัวเริ่มไม่มั่นคง การเดินนั้นดีแต่ไม่เพียงพอที่จะปกป้องกล้ามเนื้อข้อต่อ และกระดูกของคุณขณะอายุมากขึ้น สิ่งที่แย่ที่สุดคือเมื่อคนส่วนใหญ่ ตระหนักถึงเรื่องนี้พวกเขาได้สูญเสียความแข็งแรงที่น่าจะรักษาไว้ได้ไปหลายปีแล้ว แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำผิดพลาดแบบนั้น วันนี้ในรายการปัญญาผู้สูงวัย คุณจะได้ค้นพบการออกกำลังกายสี่แบบที่ทำประโยชน์ให้ร่างกายคุณได้มากกว่าการเดินเสียอีก การออกกำลังเหล่านี้ จะช่วยให้คุณยังคงแข็งแรงไม่มีอาการปวด และพึ่งพาตัวเองได้แม้อายุจะมากขึ้น แบบสุดท้ายเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มองข้ามแต่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันการสูญเสียความคล่องตัวในอนาคต ทำไมการเดินอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอ การเดินรู้สึกเป็นธรรมชาติเป็นเรื่องง่ายเข้าถึงได้ และทำให้คุณยังเคลื่อนไหวอยู่ แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าการเดินเพียงอย่างเดียว จะไม่ปกป้องคุณจากความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของการสูงวัยล่ะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่คิดว่าถ้าพวกเขาเดินทุกวันพวกเขาก็ทำเพียงพอแล้วที่จะรักษาความฟิต แต่นี่คือความจริง การเดินไม่ได้สร้างความแข็งแรง ไม่ได้ป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อ ไม่ได้ปรับปรุงความยืดหยุ่นของข้อต่อหรือหยุดปัญหาการทรงตัว ที่จริงแล้วถ้าการเดินเป็นการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวของคุณคุณอาจยังคงสูญเสียความแข็งแรงโดยไม่รู้ตัว การศึกษาแสดงให้เห็นว่าหลังอายุ ห้าสิบ ปีกล้ามเนื้อ จะหดลงตามธรรมชาติ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หลัง หกสิบห้า ปีอัตรานี้ จะเร่งขึ้น และเมื่ออายุ แปดสิบ ปีผู้สูงอายุหลายคนสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปครึ่งหนึ่งแล้ว นั่นคือเหตุผลที่งานง่ายๆ เช่นลุกจากเก้าอี้ขึ้นบันได หรือถือของกลับบ้านเริ่มรู้สึกยากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ลองจินตนาการ วันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาและสังเกตว่าขาของคุณรู้สึกอ่อนแอลง บันไดที่เคยดูง่ายตอนนี้ทำให้คุณหายใจไม่ทัน การลุกจากเตียงต้องใช้ความพยายามมากขึ้น และทันใดนั้นอะไรง่ายๆ เช่นการยืนสักครู่ก็รู้สึกเหนื่อย นี่ไม่ใช่แค่การแก่ตัวนี่คือการสูญเสียกล้ามเนื้อที่ป้องกันได้ แต่มีข่าวดีคุณไม่จำเป็นต้องยอมรับความเสื่อมถอยนี้ มีการออกกำลังกายง่ายๆ ที่สามารถฟื้นฟูการสูญเสียกล้ามเนื้อปกป้องข้อต่อของคุณ และรักษาความคล่องตัวไว้ได้อีกหลายปี หนึ่ง การออกกำลังกายในน้ำ ลองจินตนาการถึงการก้าวเข้าสระว่ายน้ำ และรู้สึกว่าร่างกายของคุณเบาขึ้นทันที ไม่มีแรงกดบนเข่าไม่มีแรงเครียดบนหลังเพียงแค่การเคลื่อนไหวที่ราบรื่นและง่ายดาย ถ้าฉันบอกคุณว่าการเปลี่ยนแปลงง่ายๆนี้ สามารถช่วยให้คุณสร้างความแข็งแรง โดยไม่มีอาการปวด และตึงที่การเดินบางครั้งทำให้เกิดขึ้นล่ะ นั่นคือเหตุผลที่การออกกำลังกายในน้ำเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดแทนการเดิน โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาข้อปวดข้ออักเสบหรือกล้ามเนื้ออ่อนแอ ไม่เหมือนการเดินบนพื้นแข็งซึ่งส่งแรงกระแทกผ่านขาของคุณน้ำจะรองรับทุกการเคลื่อนไหว นี่หมายความว่าคุณสามารถออกกำลังกายโดยไม่ทำร้ายข้อต่อของคุณ แต่ประโยชน์นั้นไปไกลกว่าความสบาย แรงต้านของน้ำเสริมสร้างกล้ามเนื้อโดยธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้น้ำหนัก ทุกก้าวทุกการเตะและทุกการเคลื่อนไหวในน้ำทำให้กล้ามเนื้อของคุณทำงานหนักขึ้นช่วยให้คุณสร้างความแข็งแรง และความทนทานอย่างปลอดภัย ยกตัวอย่างจอร์จผู้เกษียณอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เขาเดินทุกวันแต่เริ่มรู้สึกไม่สบายที่เข่า เขาเปลี่ยนไปทำแอโรบิกในน้ำสัปดาห์ละสองครั้ง และภายในไม่กี่เดือนความแข็งแรงของเขาดีขึ้น ความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นและอาการปวดเข่าหายไปอย่างสิ้นเชิง แม้แต่การนอนหลับของเขาก็ดีขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้สัมผัสมาหลายปี ถ้าคุณมีสระว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ชุมชนยิม หรือแม้แต่ในสวนหลังบ้านของคุณเอง ลองทำให้การออกกำลังกายในน้ำเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน แม้แต่การเคลื่อนไหวง่ายๆ เช่นการเดินในน้ำลึกระดับอกการยกขาเบาๆ หรือการหมุนแขน ก็สามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อที่คุณไม่ได้ใช้ตามปกติเมื่อเดิน เพียง ยี่สิบถึงสามสิบ นาที สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากได้ สอง การเสริมสร้างความแข็งแรง การเดินทำให้คุณเคลื่อนไหว แต่ไม่หยุดการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตามอายุ ถ้าคุณไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อที่สูญเสียไปอย่างจริงจังคุณจะอ่อนแอลงแม้ว่าจะเดินทุกวัน และส่วนที่น่ากลัวที่สุดคือเมื่อผู้สูงอายุส่วนใหญ่ ตระหนักถึงเรื่องนี้พวกเขาได้สูญเสียความแข็งแรงไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว การเสริมสร้างความแข็งแรงไม่ได้เกี่ยวกับการยกน้ำหนักหนัก หรือการออกกำลังกายอย่างหนัก มันเกี่ยวกับการรักษากล้ามน้ำเนื้อให้แข็งแรงพอที่จะรองรับคุณเพื่อให้คุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้นานขึ้น การออกกำลังกายง่ายๆที่ทำอย่างถูกต้องสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ยกตัวอย่างลินดาอายุ หกสิบแปด ปีเดินทุกวันแต่วันหนึ่งเธอสังเกตเห็นบางอย่างที่น่าตกใจ การทรงตัวของเธอไม่มั่นคงเหมือนเดิม เธอต่อสู้กับการยกถุงซื้อของ การขึ้นบันไดทำให้เธอหายใจไม่ทัน เธอไม่ได้ป่วยเธอแค่สูญเสียกล้ามเนื้อ เธอเริ่มเพิ่มการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงเบาๆในกิจวัตรของเธอ การเคลื่อนไหวง่ายๆ เช่นการยกขาขณะนั่งการย่อเข่าบนเก้าอี้ และการออกกำลังกายด้วยยางยืด ภายในไม่กี่เดือนเธอรู้สึกแข็งแรงขึ้นท่าทางของเธอดีขึ้นเธอไม่รู้สึกโอนเอ็นอีกต่อไป และสิ่งที่ดีที่สุดคือเธอรู้สึกควบคุมร่างกายของเธอได้มากขึ้น การเสริมสร้างความแข็งแรงมีประโยชน์หลายประการ สร้างกล้ามเนื้อที่สูญเสียไปทำให้การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเช่นการลุกขึ้นการก้มตัว และการยกของง่ายขึ้น เสริมสร้างกระดูกลดความเสี่ยงของกระดูกหัก ปรับปรุงการทรงตัวลดความเสี่ยงของการหกล้มถึง สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อที่อ่อนแอนำไปสู่การหกล้ม การหกล้มนำไปสู่กระดูกหัก และสำหรับผู้สูงอายุหลายคนการหกล้มเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงการสูญเสียความเป็นอิสระตลอดไป แต่คุณสามารถป้องกันสิ่งนี้ได้คุณสามารถควบคุมได้ ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นการเสริมสร้างความแข็งแรงให้เริ่มช้าๆ การออกกำลังกายด้วยน้ำหนักตัวยางยืด หรือดัมเบลเบาๆเป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้น เพียง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็สามารถช่วยให้คุณรักษาความแข็งแรง และปกป้องความคล่องตัวของคุณได้ สาม ไทจีและชี่กง ลองจินตนาการว่าเดินข้ามห้องและรู้สึกไม่มั่นคงทันที เท้าของคุณสะดุดเล็กน้อยร่างกายของคุณโอนเอ็น และชั่วขณะหนึ่งคุณสงสัยว่าฉันจะล้มไหม สำหรับผู้สูงอายุหลายคนนี่ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาเดียวมันกลายเป็นความกลัวประจำวัน นั่นคือเหตุผลที่การฝึกการทรงตัวมีความสำคัญพอๆ กับการเสริมสร้างความแข็งแรง หากคุณต้องการให้มั่นคงมั่นใจ และควบคุมการเคลื่อนไหวของคุณได้ มีการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่สามารถช่วยได้มากกว่าอย่างอื่นนั่นคือไทจีและชี่กง ไม่เหมือนการเดินซึ่งขยับเฉพาะขาของคุณไทจีทำงานกับร่างกายทั้งหมดของคุณ มันเสริมสร้างกล้ามเนื้อเล็กๆที่ช่วยรักษาสมดุลปรับปรุงความยืดหยุ่น และเพิ่มการประสานงาน ทั้งหมดนี้ด้วยการเคลื่อนไหวที่ช้าและควบคุมซึ่งนุ่มนวลต่อข้อต่อของคุณ ยกตัวอย่างริชาร์ดอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เขากำลังประสบกับความตึง และอาการวิงเวียนเป็นครั้งคราวขณะเดิน มันถึงจุดที่เขาหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวบางอย่างเพราะกลัวการเสียสมดุล จากนั้นเขาเข้าร่วมชั้นเรียนไทจีในท้องถิ่นสัปดาห์ละสองครั้ง ภายในไม่กี่เดือนเขารู้สึกถึงความแตกต่าง ท่าทางของเขาดีขึ้นก้าวของเขารู้สึกมั่นคงขึ้น และที่สำคัญที่สุดเขาหยุดกลัวการเคลื่อนไหว ไทจีไม่เพียงช่วยร่างกายของคุณ แต่ยังช่วยจิตใจของคุณด้วย ผู้สูงอายุหลายคนที่ฝึกฝนรายงานว่ารู้สึกมีสมาธิมากขึ้นผ่อนคลาย และจิตใจแจ่มใสขึ้น การหายใจลึกๆการเคลื่อนไหวช้าๆ และการประสานงานอย่างมีสติทั้งหมดทำงานร่วมกัน เพื่อลดความเครียดลดความดันโลหิต และปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด การหกล้มเป็นสาเหตุหลักของการบาดเจ็บในผู้สูงอายุ และความจริงก็คือถ้าคุณไม่ฝึกการทรงตัวของคุณอย่างจริงจังมันจะแย่ลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป การหกล้มเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดของคุณได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ช่วงเวลานั้นเกิดขึ้น ความงามของไทจีและชี่กงคือไม่ต้องใช้อุปกรณ์ และสามารถทำได้ทุกที่ แม้แต่ไม่กี่นาทีต่อวันก็สามารถสร้างความแตกต่างในการทรงตัวความคล่องตัว และความมั่นใจของคุณ สี่ การปั่นจักรยาน จักรยานอยู่กับที่หรือจักรยานเอนหลัง ลองจินตนาการว่าตื่นขึ้นมาวันหนึ่ง และตระหนักว่าขาของคุณไม่รู้สึกแข็งแรงเหมือนเดิม การขึ้นบันไดทำให้คุณหายใจไม่ทัน การลุกขึ้นจากเก้าอี้ต้องใช้ความพยายามมากขึ้น แม้แต่การเดินก็รู้สึกแตกต่างหนักขึ้นช้าลง นั่นเป็นเพราะเมื่อเราอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อขาของเราอ่อนแอลง โดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้ใช้อย่างเหมาะสม และในขณะที่การเดินช่วยแต่ไม่ได้เสริมสร้างกล้ามเนื้อที่จำเป็นอย่างเต็มที่ เพื่อให้ขาของคุณแข็งแรงและไม่เจ็บปวด นั่นคือที่มาของการปั่นจักรยาน ไม่เหมือนการเดินการปั่นจักรยานช่วยให้ร่างกายส่วนล่างของคุณทั้งหมดทำงาน เสริมสร้างหัวใจของคุณและปกป้องข้อต่อของคุณในเวลาเดียวกัน ยกตัวอย่างบาบาร่าอายุ เจ็ดสิบ ปีเธอ ชอบเดินแต่เริ่มรู้สึกปวดเข่า แพทย์ของเธอแนะนำให้เปลี่ยนเป็นจักรยานอยู่กับที่เพื่อลดแรงกระแทกต่อข้อต่อของเธอ ภายในไม่กี่สัปดาห์เธอรู้สึกแข็งแรงขึ้นขาของเธอไม่รู้สึกเหนื่อยเหมือนเดิม และที่สำคัญที่สุดอาการปวดเข่าของเธอหายไป การปั่นจักรยานเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการเดินเพราะมีแรงกระแทกต่ำซึ่งหมายความว่าปกป้องเข่าสะโพกและหลังส่วนล่างของคุณ เสริมสร้างควอดริเซปแฮมสตริง และน่องซึ่งจำเป็นสำหรับความคล่องตัว ปรับปรุงการไหลเวียนและสุขภาพหัวใจทำให้ระดับพลังงานของคุณสูง ผู้สูงอายุหลายคนมีปัญหาข้อปวดเพราะพวกเขายังคงเดินบนพื้นผิวแข็ง โดยไม่ตระหนักว่ากำลังทำให้ร่างกายของพวกเขาเครียดโดยไม่จำเป็น การปั่นจักรยานขจัดแรงกระแทกนี้ ช่วยให้คุณออกกำลังกายโดยไม่ทำให้ข้อต่อของคุณสึกหรอ ถ้ากล้ามเนื้อขาของคุณอ่อนแอลงการเคลื่อนไหวง่ายๆ เช่นการลุกขึ้น และการเดินจะยากขึ้น การสูญเสียความแข็งแรงของร่างกายส่วนล่างนำไปสู่ความคล่องตัวที่ลดลง และความคล่องตัวที่ลดลงนำไปสู่การสูญเสียความเป็นอิสระ ถ้าคุณกังวลเรื่องการทรงตัวจักรยานเอนหลังเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่า มันให้การรองรับเพิ่มเติมสำหรับหลังของคุณในขณะที่ยังให้การออกกำลังกายร่างกายส่วนล่างอย่างเต็มที่ ถ้าคุณต้องการความท้าทายการปรับความต้านทานบนจักรยานอยู่กับที่ของคุณสามารถช่วยสร้างความแข็งแรงเมื่อเวลาผ่านไป